สวัสดีครับ ช่องครัวชายคา by ตาหน่องครับผม วันนี้ได้วัตถุดิบอย่างดีมาเลยครับ นี่ครับ เป็นหนูนานะครับ สดๆเลยครับ สามกิโลกรัม ช่วงนี้หากินยากนะครับ หนูนา วันนี้จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับ ผมก่อไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย่างหนูกันเลยครับผม นี่นะครับ สดๆเลยครับ ครับ เดี๋ยวย่างแค่นี้พอก่อนครับ นี่ครับ นี่ก็พอสุกแล้วครับ เดี๋ยวใส่ถาดไปก่อน ครับผมได้ย่างหนูเสร็จแล้วนะครับ ย่างจนเหลืองขนาดนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูหนูทอดกระเทียมพริกไทยครับ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมี กระเทียมพริกไทย น้ำปลาซอสปรุงรสชูรสแล้วก็รสดีนะครับผม ผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเอาหนูไปทอดกันเลยครับ ครับน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทอดหนูกันเลยครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ เพราะเราได้ย่างมาก่อนแล้วนะครับ การย่างเตาถ่านมาก่อนนะครับ มันจะหอมมากครับผม จะทอดสดเลยก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้ครับ ผมทอดไฟไม่แรงเกินไปนะครับ เพราะถ้าไฟแรงมากๆเนี่ยมันกระเด็นครับ น้ำมันที่ผมทอดนี่ผมใช้น้ำมันน้ำมันจากการเจียวมันไก่นะครับ ราคามันจะถูกหน่อยแล้วก็ น้ำมันไก่เนี่ยมันจะ มีกลิ่นหอมครับผม เพราะตอนนี้น้ำมันพืชราคาแพงมากครับ ขวดละตกห้าสิบบาทครับตอนนี้ น้ำมันไก่นี่โลละแค่ยี่สิบห้าบาทครับ เราเอามาเจียวเก็บไว้ครับ มีกลิ่นหอมมากครับ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นไข่ด้วยนะครับ นะครับทอดทอดให้เหลืองประมาณนี้เลยนะครับ ให้เหลืองกรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกระเทียมพริกไทยกันครับ ขั้นตอนต่อไป พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็จะเจียวกระเทียมมาเลยครับ ครับเจียวกระเทียมให้หอมเลยนะครับ ใช้ไฟไม่ค่อยไม่ต้องแรงมากนะครับ เดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ ค่อยๆเจียวไปครับ เราจะเจียวจนกระเทียมมันเหลืองเลยนะครับ ครับ เมื่อเจียวกระเทียมได้ที่เหลืองได้ที่แล้วก็เอาหนูเทลงไปเลยครับ นะครับ คลุกเคล้ากันให้ทั่วเลยครับ ครับเดี๋ยวใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสสักหน่อยนะครับ ชูรสนิดนึง เบาไฟตรงนี้นะครับไฟแรงไป นี่ครับสุดท้ายครับพริกไทยครับ เทให้ทั่วนะครับ ครับเสร็จแล้วครับปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปครับ เมนูนี้ผมจะไม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะครับ จะคลุกเคล้าแห้งๆครับ จะได้รสชาติที่ดีกว่า เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ หนูทอดกระเทียมพริกไทยครับผม นะครับ น้ำมันนี่ก็จะอร่อยดีเหมือนกันนะครับหอมๆคลุกข้าวดีจังเลย ครับผม หนูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำไปรับประทานกับ ภรรยาและก็ลูกๆนะครับผม วันนี้ครัวชายคา by ตาหน่องก็ขอจบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะนำไปให้ภรรยากับลูกกินที่ตลาดนะครับผม ลูกชายกับภรรยาชอบมากครับ วันนี้นั่งกินจะไม่นั่งกินคนเดียวครับ เดี๋ยวจะไปกินรวมกันกับครอบครัวครับผม คลิปหน้าผมมีอะไรดีๆผมก็จะมานำเสนอใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เอายิ้ม
C A R R O Extra Cold ฟิล์มเซรามิกนาโนเนื้อแน่น จะไม่ให้กดแอปได้ยังไง เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงเพราะและช้อปปิ้งไปพร้อมกัน คูริซึมแอปพลิเคชันเปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณฟังเพลงได้ช็อปเพลินได้กับ Cool Anything ช้อปปิ้งออนไลน์ที่คัดสรรทุกไลฟ์สไตล์เพื่อชาวคูและคู